อย่าไปยุ่งหน้าที่คนอื่นเขาเดี๋ยวถ้าคุณภาพหลุดแล้วไม่ได้เรื่องนะแล้วเดี๋ยวมีเรื่องกันแน่เล่นทุกเบอร์ครับผมคิวเก่าดังนั้นผมเทรนให้ได้แบบนี้ก็ต้องได้แบบนี้เข้าใจไหมไม่งั้นปัญหาก็หลุดรอดกันอยู่อย่างเงี้ยมันจะให้หลุดไปหาลูกค้าไม่ได้มันต้องเข้มขึ้นเรื่อยๆไม่ให้หลุดรอดไฟสูงไปเลี้ยวไฟสูงติดครั้งเดียวอ่ะพอยเลยครับไม่ต้องรอมาถึงเราเอาไฟสูงไม่ติดไปต่ำไม่ติดแล้วมันก็ขับไปเอกดไปแกแล้วขับมาใหม่ทั้งวันมันต้องเช็คตตตตััั้้้งแแ่่่่อออออนนนกผลลลลิใหหหเเเจจยยะะทีีสุุดดดวมมมไปญาร ช่องแอร์เงี้ยครับเราต้องเลือ่อนว่ามันปรับได้ไหมทุกช่องเลยแนนทุกช่องเลยสนใจนี่อย่าเดี๋ยวอย่ายึดโทรศัพท์คิวแล้วไม่ต้องไปส่งรูปในไลน์ครับไม่ได้มีหน้าที่ไปตามรถให้ฝ่ายขายด้วยหน้าที่ของไอหวานกับไปตู่เขาขเช็คให้ละเอียดผมบอกแล้วเช็คให้เหมือนเกียรติกันมาเลยอย่าไปโอ้โ oh. หเจอตั้งแต่แรกเนี่ยผมถามแนนคำเดียวเบิ้มเขาพูดถูกแล้วถ้าเราเช็คเจอตั้งแต่แรกอะเราไม่ต้องมาเสียเวลาเจอไอ้นี่อีกหรอกเพราะเราไม่เช็คแล้วถามว่าปัญหาเนี้ยเราไม่เจอถ้าเราจะเช็คอย่างเมื่อกี้เนี่ย แล้วตอนนี้ผลิตเสร็จบนกับมาก็ต้องขับไปผลิตใหม่ขับไปดิรถมีกล้องหน้าไปทะเบียนมีติดสกเกิร์ตมาเพิ่มใครเขียนปัญหาสกเกิร์ตสีทะลอกเขียนแล้วโอเคจินสอเทียนมาชุดยกชุดผมมาเลยเปิดฝาโปงไอ้น้องรอแป๊บนึงเดีย๋ยวจัดให้จะได้มารอบเดียวน็อตฝาหน้าปกติฝามีน้ําโอเคน้ามันเครื่องกองอากาศเพราะคุณถอดออกคุณบิวน็อตครบน็อตเป็นสนิมไปไปยังเนี่ย น็อต <Not S 2> เป็นสนิมเนี่ยตัวหนึ่งอะเกิดอะไรขึ้นรถใหมให่ขนาดนี้ไมลหลักคัานเนี่ยน็อตเป็นสนิมไฟอยไปเลยเปิดกระโปรงมาจะได้หาง่ายๆสนิมอะติ๊กเกอร์มีขีดติ๊กเกอร์แั่นการความร้อนมีขีดตัวนี้ที่ผมบอกมีอันนี้มีครบไม่หลุดนะครับไม่มีสนิมไม่มีอะไรน,อน็อตฝาไม่ขยับน็อตแก้มไม่ขยับเลขตัวถังอยู่ปกติเครื่องเราดูแล้วที่เหลือเดี๋ยวเขาต้องไปถ่ายของเหลวเพราะตอนนี้เราตรวจให้เขาผลิตอันดับเราดูแก๊บกันชนเลยครับแก๊บฝากระโปรงไม่ขยับส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรแกะ ง่ายๆ sc เห็นแล้วนี่ sc เปิดประตูปุ้มกดกระจกก่อนเลยเหมือนผมบอกออโต้ทำงานบ้านอื่นๆกระจกกดไม่ลงจากบานคนขับกดบ้านอื่นไม่ลงเลยสักบานหนึง่งเหมือนทวิคมันล็อกค้างเนี่ยฮะกดไม่ลงเลยจากบานคนขับเขียนาหาไปเลยฉั้นคิวเรามีแค่นี้เองมีหน้าที่แค่ตรวจเรื่องอื่นไม่ต้องไปยุ่งกับใครเลยรถน้ามันหมดเติมน้ำมันด้วยเบรกมือใช้ได้เกียร์รูดปืด้ดนะทุกคันเราขึ้นมาเราเช็คเหมือนกันหมดเลยปรับพวงมาลัยยกขึ้นยกลง ช่องแอร์เงี้ยครับเราต้องเลื่อนว่ามันปรับได้ไหมทุกช่องเลยแนนทุกช่องเลยสนใจนี่อย่าเดี๋ยวอย่าย,ยึดโทรศัพท์คิวแล้วไม่ต้องไปส่งรูปในไลน์ครับไม่ได้มีหน้าที่ไปตามรถให้ฝ่ายขายด้วยหน้าที่ของไอหวานกับไอตู่เขาอย่าไปยุ่งหน้าที่คนอื่นเขาเดี๋ยวถ้าคุณภาพหลุดแล้วไม่ได้เรื่องนะแล้วเดี๋ยวมีเรื่องกันแนะ่เร่งทุกเบอร์ครับเป่าเท้าซิมออกครบไปติดบังแดดปรับแอร์กลับคืนไล่ทีละบ์ปรับหมด กับภายในไล่ฟ้าติดไล่ฟ้าติดครบเขยา่าดูเพราะว่าเรารื้อเปิดที่เก็บของใช้ได้มีที่จุดบุรีที่วางแก้วโอเคเหมือนการทุกเติมกระแทกเบาะเพราะว่าเราถอดเบาถอดพรมนะครับดูมิลล่าอ่ะอันนี้ฟังก์ชันภายในครบเสร็จปุ๊บล็อกเดินไปเลยครับล็อกกดปลดปล็อกกดปลด,ปล,ดปล็อกก็เดินเปิดเลยครับเดินเปิดเลยกดปลดล็อกแล้วนี่ ถ้ามีกุญแจแบบไขได้เอามาลองด้วยนะครับเปิดฝาัน้ำมันฝาท้ายโมลหลังคามองมองขยิ่งมองด้วยนะครับมลมนหลังคาด้วยโมลหลังคามีไหมอันนี้เราเรียกโมนหลังคามนหลังคามีล็อกเด็กล็อกเด็กอยู่ครบเบลดึงดูข้อกาหนดเราเบลดึงดูบิวมาก็กใส่มาต้องด่างแต่บ,บิ้วแล้วไล่มาก็ไล่ฝ้ามี ฟิล์มไหมเราดูฟิล์มด้วยนะครับเพราะเราติดฟิล์มด้วยเรามีช่างฟิล์มดูฟิล์มไล่มาโมนนะครับสเกิร์ตฉะนั้นเราเน้นเช็คให้ช่างละเอียดฝ่าเช็คปล่อยเพราะถ้าเราเช็คเจอปัญหาเยอะยังไงตอนเอากลับมาดูดลอดไม่มีแล้วยางมีเปิดดูรุ่นนี้ไม่มียางไหลแต่ชุดปัองลมไฟฟ้าไม่มีนะครับชุดช่วยเหลือฉุกเฉินจะเป็นชุดไอ้ไฟฟ้าชวิทมันไม่มียางไหลแต่ไม่มีอ้าวโลโก้มีมีมีม ปลายท่อคู่ชุดแต่งสกเกิก์ตถอยมาเพื่อดูชุดแต่งสกเกิก์ตมีไรหลุดไหมอ้าไหมยางอยู่ครบไม่อ้าไปาไม่แตกปดิดปกกดูไปครั้งนี้สเกิลปลายสกเกิก์ตมีปลายท่อมีมีปลายท่อมีฝาน้ำมันเปิดมาเมื่อกี้นี้สะอาดเติม E20 ได้ดูความสกโรกของบาะนะพายางถ้าไม่เข้ารูปคนละชนิดพอย,ยเลยครับพอย,ยปัญหาพายางด้วยนะครับอันนี้เขามีอันนี้มาพอย,ยปัญหาพายางเนี่ยกระจกกดไม่ลงผมเปิดสวิกลเลยนเพราะมันไม่ลงจากสวิช์แม่เลยที่พอย,ยปัญหาไป กระจก,กดไม่ลงกดไ,ไม่ลงทั้งหมดเลยนะครับเพจมีเพจมีติ๊กไปนะครับเบลด,ดึงดูเบาะมีสีขาวติดเราไม่ได้มีหน้าที่เช็ดคิวเบาะมีสีขาวติดให้เขาไปแก้ออกมาตรงคอนโซลสีกระทะเนี่ยพี่วงกับปัญหาเขาด้วยใต้ช่องแอร์ขีดมาให้เลยเนี่ยผู้มือบุกเซอร์วิสจัดเรียงให้เรียบร้อยใส่ช่องมันไว้ให้ดีดิเปิดมามีบุกเซอร์วิสหมดนี้ก็ทิ้งนี่ครับอะไรที่ไม่เกี่ยวกับลูกค้าใหม่ก็ต้องทิ้งอันนี้อ้าไหมผมบอกแล้วจะดูว่าได้อย่างที่ต้องการไหม จะเริ mind, ่มจากใครเช็คให้ดูหน่อยครับซ่อมตามที่เขาพอยอะพี่แล้วก็ถ่ายของเหลวพี่ซ่อมแค่ตามพี่พอยเนี่ยออกมาไงดีทุกคันแหละซ่อมตามพี่พอยเนี่ยออกมาดีทุกคันแหละเช็คให้มันได้ตามปัญหาให้เจอแล้วกันเรามีหน้าที่หาปัญหาให้เจอหน้าที่ของคิวคือหาปัญหาให้เจอและหาให้มากที่สุดหน้าที่ของคิวคือหาให้เจอและหาให้ได้มากที่สุดเพื่อไม่ให้มีการหลุดรอดใช้สีดำนี่ครับอ่าดูเช็คเหมือนที่ผมให้เช็คไหมมองบนก่อนก่อนมองล่างนี่กิฟต์ไม่มีเห็นไหมเนี่ยเช็คไปเลยกิฟต์ไม่มีเลย G L I P กิฟตไม่มีแล้วก็ไม่มีแบตแบตไม่มีแบตย้ายไปหลังเอ้าเราก็แบตหน้าไม่มีก็ย้ายกลับมาได้ไปดูก่อนเพราะว่ารถเนี่ยให้ย้ายแบตกลับมาไว้หน้าได้ค่อยไปเลยว่าแบตไม่มีให้ย้ายแบตมาไว้หน้าข่อยไปเลยเพราะมันไม่ได้เครื่องมันไม่ได้ทําซิ่งอะไรมันใส่ท่อเดิมมาอย่างี้ไม่ต้องย้ายแบตไปหลังให้ย้ายแบตกลับมาไว้หน้าปล่อยไปว่าแบตอยู่หลังไปเปลือกเทอร์โ,รโบไม่เรียบร้อยเขียนไปเดี๋ยวเขาไปซื้อท่อมาแต่งให้มันสวยเองขล่อยไปเลย เราพลอยไปแล้วแล้วเลือกให้เขาไปทําเองไม่ได้มีหน้าที่ไปคิดแทนเขามีเป็นคิวแค่ทําให้มันถูกต้องให้ดีอันนี้มีบอกให้ขีดไปเลยอันนี้มีนะครับมีอ่ะโลโก้อันนี้หลุดไหมไม่หลุดนี่ไล่ดูหมดโอเคครบไหมน็อตฝาเดิมน็อตฝาปรงเดิมไม่มีขยับฝาหม้อน้ําดูแล้วอยู่ในระดับระดับเหลือเขาไปถ่ายของเหลวขึ้นไหมออตโต้อย่ากดแช่ จะได้รู้ว่าออโตทำงานไหมอย่างเงี้ยออโตคือกดครั้งเดียวถ้าออโต้กดแค่เดี๋ยวเราไม่รู้ต้องเช็คด้วยเพราะทะวิงมันออโต้ล็อกไม่ได้อยู่แล้วเพราะประตูยังไม่ถูกปิดอ่ะเนี้ตอนที่คุณจะเข้าไปเช็คภายในคุณต้องกด,กดกระจกลงทั้งหมดเพื่อที่จะฟังเสียงเครื่องฟังเสียงไอ้ใบป,ปัดน้ำฝนเชิญครับนี่ก่อนขึ้นไปดีครับนี่ไงด่างขนาดนี้ไม่พอเหรอครับไปไปดีครับสีชายล่างดางเอาทิ้งเลยครับทิ้งอย่างเดียวทิ้งไปเลยครับวางไว้ตรงข้างล่างเลยครับหกห้าขาดยัง กัญญาเอาเอาไว้ก่อนครับบางแดดตัวกระโปงอ่ะปล่อยไปเนี่ยบางแดดตัวกระโปงอ่ะคุณก็ปล่อยไปเนี่ยช่องแอร์ปรับทุกช่องเดินไปปรับดูอ่าปรับได้ไหมไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟสูงไอ้แทนดูไฟข้างหน้าให้เขาทุกฟังก์ชั่นเขย่าหมดใช้ได้ไหมดูไฟหน้าไฟสูงไฟดตนหมอกไม่ติดติดจังไฟดตนหมอกติดข้างเดียวพี่ข้างข้างไหนไม่ติดข้างซ้ายไม่ติดไฟเตือนหมอกข้างซ้ายไม่ติดอ่ะเช็คไปติดไหม ติดไหมไปถอยไม่ติดนะไปเบรกติดไหม,ไมถอยไม่ติดนะไล่ฟ้าข้างบนต้องบิดอย่างนี้ด้วยนะตัวนี้ต้องบิดทุกอันเลยว่ามันไปได้ทุกปุ่มไหมใช้งานได้จริงไหมโล w high เนี่ยถ้าไปไล่ฟ้าเนี่ยตัวนี้คือไล่ฟ้าบนก็มือไปอางนี่แอร์ออกแอร์ต้องออกไอ้ลูกสัญลักษณ์อย่างเงี้ยคือไล่ฟ้าบ,บิดมาถึงตรงนี้แล้วดูมือเย็นโอเค อันนี้ก็ต้องกลับได้เอากินนอกกินในเข้าที่จุดบุรีอ่ะเทสท,ที่จุดบุรีของคุณมีไฟไฟติดใช้ได้จบมีเครื่องมือเทสดีไฟปเป็นไงไฟเป็นลอยอ่ะปล่อยไปนี่อ่ะไฟเป็นลอยอันนี้ก็แต่งมาเป็นแบบนี้ได้ไม่เป็นไรอันนี้อ่ะปิดแล้วแกะมันเท่ากันไหม ดูแค่แกบเงี้ยเนี่ยมือรูปดูแกบเท่ากันจบถ้าแกบไม่เท่ากันนั้นเมื่อกี้ต้องเปลี่ยนตีพอยไปเนี่ยแกบเท่ากันดูมุมโค้งขอบหักกระบะอ่ะกระเทาะเขียนไปเขียนไปสติ๊กเกอร์ฝั่งนู้นมีไหมฝั่งนี้มีเซตอีดิชั่นเวลาเช็คอ่ะถึงบอกให้ขีดมาด้วยอ่ะมีคุณก็มาขีดฝั่งนี้ไม่ใช่รถมีสติ๊กเกอร์ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งไม่มีอย่างเงี้ยอ่ะดูต่อดูอยู่ว่าจะเช็คเจอไหมอ่ะกระเทาะโอเคสายลางประตูดีสี่กระเทาะกดลง เบลดึงดูแล้วถูกไหมใช้ลางประตูดีสี่กระเทาะหยุดยางขอบประตูดูเป้าอย่ารีบปิดคันหนึ่งใช้เวลา10นาทีให้คุ้มเอาเซตมาดีก็ปิดอ่ะตรวจเลยครึ่งหนึ่งไปเขารอตรวจซ่อมเสร็จยางส่งเลยพี่เช็คแบบนี้เลยแล้วเวลาลดปัาหาเราเนี่ยเราไม่ต้องเช็คแล้วเราไม่ต้องไปหาปัญหาใหม่เราดูปัญหาที่เราเช็คไว้อ่ะเขาซ่อมมาไหมนี่คือการเช็ค แล้วมันจะสมุดคือเช็คเหมือนเราเช็คจริงเลยแล้วรกผมบอกอย่างเงี้ยมันเช็คไม่ได้รถแต่มันต้องพอเช็คเสร็จเขาซ่อมหรือไม่ซ่อมเดี๋ยวไปเช็คื้นที่ดูน่ะไอ้ตรงข้างหลังลิฟต์อะเอาขึ้นไปจอดทิ้งเขาเลยรถเอ็นนี้ต้องไป่มีรถเราเลยเพราะเราเช็คแล้วแต่ที่สําคัญคือเราต้องเช็คไห้เป๊ะเหมือนเดิมขึ้นหน้ารถเนี่ยเช็คก่อนให้ทางซ่อมยื่นขึ้นหน้ารถเสร็จปุ๊บผมเป็นพี่ผมพอยแล้วเนี่ยผมไม่รู้เขาจะไปขาดทําไงดาง เขาก็ปเปลี่ยกนกระจังหน้าโคอมเมเป็นเรื่องของเขาเนี่ยคือเนี้ยออกแบบนี้เลยที่บเบิ้มที่ผมเรียกมาของเหลวเนี่ยเขาไม่ได้ติ๊กให้พี่นะเพราะพี่ต้องเติมอยู่แล้วพี่ไปบอกเด็กพี่ด้วยมาตรฐานคือบางทีผมบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยตักมันขาดอันเนี้ยขาดนี่ขาดต้องให้เขาลงไว้ให้ด้วยไหมต้องให้เขาลงไ้ให้ด้วยไหมคือว่าข่องต้องเติมอยู่แล้วในมาตรฐานอ่าโอเคชบงั้นลงไปเลย อัน,นเ,เนี้ยนนเขียนด้วยสายไฟขั้วบวกสายไฟอะไรไม่รู้ไม่ใช่หน้าที่เราสายไฟขั้วบวกอยู่น้ำมันพาวเวอร์จริงแล้วอะ่ะเขาจะต้องมีรูปหรือห้องเครื่องที่รถอ่ะเขาจะต้องแยกการระหว่างเครื่องไฟเนี่ยตอนแรกผมบอกอยู่ให้แยกว่าห้องเครื่องอันนี้ตัวถังอันนี้ภายในพอเวลาดูอะ่ะเขาจะได้ดูอ๋ออันเนี้ยมันเครื่องยนต์อันเนี้ยเดี๋ยวออกแบบให้ใหม่กันเนี้ยเขาแยกเครื่องยนต์ตอนแรนพี่จะดูเครื่องยนต์จะดูดูอันนี้ดูรวมกัน นี่มันต้องเป็นเครื่องยนต์อันนี้ภายนอกอันนี้ภายในถูกไหมพี่น้ำมันทาวเบอร์ต่ำน้ำจีนแล้ฝนนี่เห็นแล้วสามที่อันนี้คือเอนจิ้นใช่ไหมอะอน้ำมันพาวเวอร์ต่ำอันนี้คือเอนจิ้นใช่ไหมฝาครอบเครื่องไม่มีฝาครอบเครื่องไม่มีมีปัญหาเป็นปัญหาเขาจะจัดกัหรจัดกัรมันเป็นเรื่องของเขาเรามีหน้าที่เช็คเช็คฝาครอบเครื่องไม่มีพี่เป็นลูกค้าพี่อยากได้อ่าพี่บอกพี่อยากได้มันต้องมีก็เช็คฝาครอบเครื่องไม่มีไม่มีก็ไม่มีก็ใส่ปัญหาไปเลยฝาครอบเครื่องไม่มีย สายไฟอันนี้ก็ตีงเป็นปัญหานะเขาต้องไปเก็บมาดิเขาจะเอาสายไฟหลบดยังไงสายไฟกองอากาศเช็คไปเลยครับนี่คือการเช็คปัญหานะครับดูสีน็อตดูไปเลยครับไม่ใช่เข้ามาเออน็อตแต้มสีมันนี้มันก็ไม่จบมีซอเทียนอยู่ไหนครับผมบอกแล้วขีดไปเลยเพจโอเควัดแบตขยับไปขยับไปเลยนะครับเราตรวจแล้วเนี่ยดูกิ๊บเนี่ยงผมเนี่ยมนขีดเลย ไอ้ชันมันต้องล้างอยู่แล้วเอามือจับดูฮะคันหนึ่งสิบนาทีเนี่ยอันเนี้ยเหมือนผมบอกขีดไปเลยอันนี้ขีดเลยครับคุณเห็นไหมเมื่อกี้มีรถคันหนึ่งที่ไม่มีอันนี้คุณขีดคุณจะรู้แตนดาร์ดนี่สองอันคุณไปเปิดดูเลยเมื่อกี้ไม่มีอันนี้อันนึงคุณก็จะย้อยได้ว่าไม่มีเสร็จปุ๊บคุณมาดูก่อนไฟแกลบโอเค,คไม่ต้องขีดอะไรนี่เห็นแล้วปัญหาอันเนี้ยรถสีขาวไปเอาดีสอเทียนสีดำนะเด่ย๋ยวนี้ทางาเ,าเขาซ่อมมาเราก็ไม่ต้องไปตรวจเช็คนรกแล้วแค่เราปาราชไป แล้วคนที่เช็คอะผมบอกว่าวันนี้ต้องมีใาย่างคนที่เช็คอะจะต้องเช็คปัญหาที่เขาซ่อมกลับมาเพราะคุณมีคนเช็คไปคุณจะเรียกแ่ยเช็คไปแนนก็ต้องเอากลับมาถามว่าเดี๋ยวเขาลบออกได้ไม่งั้มันลบออกไม่ได้สี่นะคนที่เขาเช็คเขาเช็คเขาเช็คไปกระเทเขียนาไปเลยกระเทาะก็เช็คให้ละเอียดผมบอกแล้วเช็คให้เหมือนเกียรติกันมาเลยอย่าไปโอ้โห ต้องไปไอ้นี่นะครับเข็ดูบอเลยเราไม่ได้มีหน้าที่เซตมีหน้าที่เช็คเดี๋ยวพี่บ๊อบเขาก็ไปอ่านฝั่งนู้นเองเฮ้ยดิวมามึงโหมึงเซตบอลตัหน่อยดิภายนอกกระบะเป็นรอยเยอะมากเห็นไปเลยกระบะเป็นรอยเยอะมากใส่แม็กไลเนอร์ใส่หรือไม่ใส่ไม่ได้เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราเราเช็คได้อย่างเดียวเป็นรอยเยอะโลโก้มีปะท้ายบุบที่เขียนไปเลยแถบไม่งั้นมาโอ้ปะท้ายบุบพี่เบิอมกัด่ปะท้ายบุบไปเรียกช่างเคาะมาก็เรื่องของเขาที่วงไปด้วยกลัวก็ไม่เห็น ไฟท้ายบุกไปเลยครับไฟแตกไหมไฟแตกรออะไรอะครับไฟท้ายแตกกี่ไปดิครับคันงนี้เขาเรียก R ไฟท้าย R แตกไฟท้ายแอ,อะ่ะน้ำเข้าคุณมีหน้าที่ p อยเนี่ยคุณก็ปล i n ไปเนี่ยอัน,นเนี้ยเนี่ยคุณเขียนไปยางถ้าเขาเซ็ตมาไม่เข้ารูปเราไม่ได้มีหน้าที่เซ็ตเรามีหน้าที่หาปัญหาเบาะหลังเบลลครบไหมครบดึงได้จบยังไม่จบแค่นี้นะขึ้นหน้าปับ๊บ ถอยออกมาเลยพี่ดูไล่ก่อนครับนี่พี่เห็นเห็นแล้ว c SC นะครับนี่ด้วยนะครับเนี่ยเนี่ย SC เสาวิยุเสาวิยุ NG เนี่ยฮะสาวิยุเก่าขนาดนี้คือเร,ราตรวจตั้งแต่แรกเราจะไม่เหนื่อยแล้วเราก็ปัญหาจะไม่หลุดรอดเพราะเรามาตรวจที่หลังแล้วก็วนไปแก้ฐานแบตเป็นสนิมฐานแบตเป็นสนิมเนี่ยฮะที่รัดแบตไม่ใช่ที่รัดแบตเป็นสนิม ฝาครอบเครื่องไม่มีรถคันนี้ล้างมารีบ,บิวมาก่อนพ่นมาก็เขียนไม่ได้เลยน็อตฝาหน้านะครับเสร็จเข้ามาต่อพอเราเดินมานี่เราเก็บรายละเอียดใายตามเนี่ยล้อแม็กยางแม็กเดี๋ยเขาไปเปลี่ยนอันนี้คือเราเช็คเพื่อให้เขาไปผลิตรถให้ออกมาให้ลูกค้าเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ลงไปดูแลเนี่ยครับเนี่ยน็อตซุ้มล้อเป็นสนิมคุณก็ขีดมาอ่ะที่เละเบก ขีดไปเลยเบาะเนี่ยฮะอย่างนี้ไม่ได้นะผมขีดไปเลยเนี่พี่เบาะลอกตลอกต้องส่งซ่อมให้ลูกค้านะครับขึ้นไปนั่งสตาร์ทพวงมาลัยพวงมาลัยล,ลอกเนี่ยรถเขาเพิ่งเจ็ดหมื่นฟฟลพี่อันนี้ลองเหมือนที่ผมบอกเช็คเลยครับน้ำที่ฉีดน้ำฝนไม่ออกมีปัญหาไมหมพอยไปยังน้ำที่ฉีดน้ำฝนไม่ออก รอบเครื่องยนต์ต่ําเขียนไปเลยติดเครื่องเพื่อดูอะไรรอบเครื่องยนต์ต<ม>่ํานี่ไงครับพี่รอบมันยังไม่ถึงบางจริงมันต้องใกล้เคียง1000พรอบเดินเบานี่มันอยู่แค่ห้าร้อยหกร้อยคือรอบเครื่องยนต์ต่าก็เดี๋ยวเขาไปเช็คเอานะครับงนั้นเราต้องพอย์หมดเลยรอบเครื่องยนต์ต่ํานะครับ อ่ะคนนี้ดูแลไอที่เขาเช็คหรือมามีสแคทไหมเบรกมือใช้ได้คัสเป็นไงเบรคอันนี้ของเราดูแลอ่ะไฟหน้าไฟถุงไป่ต่ำไฟฟองไต์ติดไหมครับไฟฟองไล์ข้างในติดข้างซ้ายพอยไฟสูงติดหมดไหมไฟสูงไฟเลี้ยวไฟสูงติดข้างเดียวอ่ะพอยเลยครับไม่ต้องรอมาถึงเราเอาไฟสูงไม่ติดไปต่ำไม่ติดแล้วมันก็ขับไปเอกไปแก้แล้วขับมาใหม่ทั้งวันมันต้องเช็คตั้งแต่ตอนก่อนผลิตให้เจอเยอะที่สุดแล้วมันจะไม่มีปัญหาหลุดรอดเลย รอบเครื่องต่ำติดไปแล้วแจ้งไปแล้วนะรอบเครื่องต่ำเทสแอร์วิแลาณระบบไฟเราเทสแล้วนะครบบับเทสการปรับกระจกเหมือนผมบอกถ้าเป็นออโต้กดทีเดียวเทสอย่างนี้นี่คือออโต้ถ้ามันมีคําว่าออโต้ถ้ากดแล้วไม่มลงทีเดียวนั่นก็คือเสียแต่ถ้าไม่ใช่ออโต้ก็ต้องกดแช่ปรับพวงมาลัยออกดึงขึ้นดึงลงล็อกไล่ทุกอุณหภูมิเลยนะเทสพัดลมฟังก์ชันโหมดโหมดสองเท้าเย็นไหมเอ้ามาแล้วไล้ฟ้ามาแล้ว สองตัวมาแล้วอ่ะออกทุกออกออกทุกฟังก์ชัน USB ทำงานออโต,โต้ทำงานระบบปรับกินแอร Air, ์ทำงานครบแอร์เย็นท,ทำงานครบเสร็จปุ๊บแอร์เย็นทำงานครบอ่ะลงมารถกระบะทำงานล็อกล็อกผมบอกแล้วตอนเช็คเดินข้ามไปฝั่งนู้นด้วยเลยดึงดูแล้วพอมันล็อกกดปลดล็อก แล้วก็ดึงดูพบเดินกลับก่อนกลับไปเหมือนเดิมยิ่งเจอปัญหาเยอะมันยิ่งจบพี่นะครับมันจะไม่หลุดนี่กลับไปเหมือนเดิมบอกแคปไม่มีแม่แรงไม่มีบอกแคปไม่มีแม่แรงไม่มียางขอบประตูผมเข้ารูปอันนี้ปกตินี่เช็คไปเลยนี่แล้วก็ขีดลงไปด้วยนะครับมันลบออกอยู่แล้วคนเป็นหน่อยอันนั้นขีดไปด้วยเนี่ยหลุดเนี่ยแผงประตูหลุดเนี่ยเจอ เรายิ่งเจอเรายิ่งแบบเขาแก้มาแล้วเราไม่ต้องมาเช็ควนกลับไปกลับมาความสําคัญไม่ได้อยู่ที่เช็คเช็คตอนที่เขาทําเสร็จนะความสําคัญอยู่ที่เช็คทีแรกเขาทําเสร็จแล้วเช็คไม่มีประโยชน์เลยเพราะว่าอ๋อเดี๋ยวก็ไม่ตีตีตีนจีแม็กไลเนอร์เป็นรูพี่ไปเลยแม็กไลเนอร์รูบันไดบุบนี่ไงบันไดบุบเนี่ยขีดไ้ให้ด้วยบันไดบุบจะมองไม่เห็นบันไดบุบผมคิวเก่า งั้นผมเทรนให้ได้แบบนี้ก็ต้องได้แบบนี้เข้าใจไหมคือเช็คปัญหาต้องให้เจอแบบนี้ไอ้แมกใหมย่ยางใหม,ใหม่เขาเปลี่ยนอยู่แล้วไม่ต้องไปพ้อยนะครับมาถึงนี่เราบอกแล้วดูไฟท้ายไม่งั้นปัญหาก็หลุดรอดก็อยู่อย่างเงี้ยมันจะให้หลุดไปหาลูกค้าไม่ได้มันต้องเข้มขึ้นเรื่อยเยไม่ได้หลุดรอดเปิดฝาท้ายโลโก้มีติก๊กไททนันมีตรงรุ่นติ๊กไปเลยเนี่ยฮะติ๊กไปเลยถ้าทัดล้างไอล้างแล้วยังมีอันนี้ออกอยู่ก็นั่นแสดงว่าไม่ได้ล้างรถคิดง่ายๆานะครับเพราะรถมันต้อง ฝาน้ำมันเมื่อกี้เรากดเปิดมาจากทางนู้นเราก็มาดูนะครับแคปบอกแคปไม่มี point ไปแล้วใช่ไหมครับบบกแคปไม่มีเสร็จปุ๊บยางขอบประตูไลดูพรมปฏิ65กัญญาบุ๊กเซอร์วิสลูกค้ามีครบส่วนใหญ่มีบุ๊กเซอร์วิสให้ทุกคันครับสไลด์ร์ดได้ไหม ไรายได้ปกติอ่าอันนี้ที่ผมบอกไว้ต้องมาเทสฝั่งนี้ด้วย,วยนั้นเนี่ยเช็คได้เยอะที่สุดเจอปัญหาเยอะสุดแล้วยายตอนที่เขาออกมาเนี่ยนะครับมันก็แเนี่ยพี่เช็คไปด้วยเนี่ยเขียนไม่ยังพี่บันไดจะเ,เรียกเขาไปเลย